เมามันมาก เมามันมาก นี่แม่โอให้ ให้แทะมาร่วมครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะเนี่ย นี่ เมามันมาก อือหือดูเสียงอย่างเงี้ย เนี่ยเสียงเงี้ย แม่เก็บได้ยัง แม่เก็บได้ยังคะ เห็นปะที่ไม่ค่อยอยากให้แทะเพราะอะไร <laughs> มันเปิดที่นอนเห็นไหม <laughs> เต็มไปหมดเลย เก็บได้ยังคะ งั้นให้อีกครึ่งชั่วโมงนะ นะ แทะแค่ตรงนี้พอนะ เออ แค่แค่ตรงนี้พอนะ ขัดฟันไปปากจะได้หอมๆ เออ เออ ฉี่แล้ว อะไรไปฉี่ เร็วเร็วเร็วอะไรลงไปฉี่ เอาตัวไหน เอาน้องลงไปด้วย เดี๋ยวพาเพลินกลับมาเอาอีกแม่เหนื่อย เออ เอาไปตัวหนึ่ง โอ้โห เลือกสีเดียวกับเสื้อเลย อ่ะ ไปไปฉี่ อ่ะ มาค่ะ อ่ะ ไป เดินดีๆนะ สามทุ่มสิบเอ็ดนาที อ่ะ ไปลูก มืดตึ๊ดตื้อเลย บ้านนี้แบบประหยัดช่วยชาติมาก อ่ะ เร็ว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  ประหยัดช่วยชาติเกินไปแล้ว อ่ะไป นะเขาได้เวลาลงมาฉี่ของเขาแหละ ไป ขึ้นบ้านกัน เดี๋ยวป้าเขาก็ขึ้นตาม <laughs> ไม่สนใจป้าด้วยนะ มันร้อนไง ไป <laughs> มันร้อน มันไม่สนใจป้ามันเลย <laughs> ให้รักแค่ไหนก็ไม่สนใจนะจ๊ะ ถ้าอากาศร้อนฉันก็เลือกห้องแอร์จ้ะ ไปเร็ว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  ไปไป เออ รีบขึ้นห้องเอเลย แอร์เลยแผ่น เห็นแนบ เห็นแนบ มา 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 ไม่ต้องไปแวะ เออ แม่ มา ไปเลย ไปเลย ไปให้แม่เช็ดตูด เช็ดตูด แล้วเสร็จภารกิจยามค่ำค่ะ ให้ป้ามาแล้วทำไงอ่ะ ให้ป้าไปอาบน้ำสิเนาะเพราะว่านั่งอยู่เฉยๆก็ไม่มีประโยชน์เนาะ
อืมป้าไปอ่ะ เออ
เนาะ ให้ป้าอาบน้ำนะพาเพลินมากินขนมกับแม่ดีกว่า
โอ้ย
อ่ะมา มากินขนมกับแม่ดีกว่า ให้ป้าไปอาบน้ำ เออ
กินขนมทั้งวันวันนี้กินไปเยอะเลยนะหนูอ่ะ
วันนี้กินเยอะด้วย พี่แฟนคลับมาหา
อืม
เออ พี่ตั๊กเข้ามาหา กินไปเยอะเลย อ่ะ ป้า เธอให้ป้าไปอาบน้ำ โอเค อ่ะ เคี้ยวไปซะ วันนี้ขัดฟันด้วยเนี่ย แทะไปตั้งชั่วโมงหนึ่ง แทะ ชีสแท่ง เออ พอแล้ว หมดแล้วนี่ไง ไป